เบอร์โทรที่มีต่อสายกี่ทีไม่พ้นเรื่องเก่า จะหายใจออกหรือหายใจเข้าเงินคือพระเจ้าสำหรับคนไทย เคยสนใจบ่ลูกอยู่ทางนี้เป็นอยู่จังใด สบายดีหรือไม่ส่งกำลังใจสู้งานบ่นอ เปลี่ยนได้บ่พอคำที่บอกลอยอดเงินโอนเข้าเปลี่ยนมาเป็นกำลังใจ ให้ลูกนั้นไปสู่ซึ่งฟังฝัน ได้ยินคำนี้แม้หนักแค่ไหน จะฝ่าฟันพร้อมจะสู้ทุกงานก้าวไปด้วยกันเพื่อบ้านของเรา คิดฮอดกันได้เด้อถามได้เด้อสบายดีบ่ เปลี่ยนจากคำถามว่าเงินเข้าบัญชี เป็นว่าอืมสู้ๆเด้อลูกเด้ออืมนะให้กำลังใจลูกเจ้าได้เด้อพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ย